ท่านผู้ชมครับในช่วงของการระบาดของ COVID-19 ในช่วงนี้หลายคนอาจจะมีความกังวลในการเลือกซื้อรถมือสองนะแต่ทาง 19 ศรีปกรณ์เราอยากให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่ารถยนต์ทุกคันนะครับที่นำมาจำหน่ายที่เต็นท์19 ของเรานั้นมีกระบวนการทำความสะอาดทุกขั้นตอนนะฮะทั้งรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ รถที่เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆ รวมถึงรถที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยเราทำความสะอาดทุกคันนะฮะด้วยน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะจากแบรนด์ Steripant นะด้วยทีมงานคุณภาพจาก V Clean แต่ละสัปดาห์ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีการทำความสะอาดเช่นนี้ในทุกๆ สัปดาห์เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทุกท่าน นะหรือผู้ติดตามหรือว่าลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยว่ารถยนต์ของเรานั้นผ่านการฆ่าเชื้อโรคที่ได้มาตรฐานระดับสากลทุกคันมั่นใจปลอดภัยเชื้อโควิดนะวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงาน V Clean มาก ๆ ที่มา service ให้บริการทำความสะอาดรถยนต์ของเราทุกคันในวันนี้ประจำสัปดาห์นี้นะฮะท่านผู้ชมครับถ้าท่านสนใจรถรุ่นไหนสามารถติดตามรายการรถยนต์ของเราได้ที่เว็บไซต์ carforsure.com/19sp เช่นเดิมนะวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์ก็ยืนยันให้ความมั่นใจท่านผู้ชมทุกท่านว่า รถยนต์ทุกคันสะอาดปลอดภัยหายห่วงไร้เชื้อโควิดอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ระมัดระวังนะฮะพกเจลล้างมือนะครับสวมใส่หน้ากากแอลกอฮอล์อยู่เสมอ แล้วก็ไม่เดินทางไปที่สุ่มเสี่ยงนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.